สวัสดีครับ หลายคนคงประสบปัญหา เวลามีบุคคลใกล้ชิดมาขอคำปรึกษา ทั้งเรื่องส่วนตัวและเรื่องงาน ไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่สนิท เช่น คนภายในครอบครัวหรือเพื่อน หรืออีกอย่างหนึ่งคือเจ้านายและลูกน้อง เราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับว่า สิ่งที่เราให้คำแนะนำไป จะทำให้เขารู้สึกดีขึ้น หรือจะทำให้เขารู้สึกแย่ลง ในวันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคหรือ ห้า ขั้นตอนง่ายๆ ในการให้คำปรึกษา ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ ขั้นที่หนึ่งครับ การสร้างความสัมพันธ์ เพราะเราจะต้องให้ผู้ขอรับคำปรึกษา เล่าปัญหาที่แท้จริง โดยเริ่มจากการตั้งคำถามง่ายๆที่ไม่กดดันครับ เช่นวันนี้คุณทานข้าวมาหรือยัง ส่วนต่อมาการเลือกสถานที่ให้คำปรึกษาควรจะเป็นที่เงียบสงบ คนไม่พลุกพล่านครับ ขั้นตอนที่สองครับ การกำหนดปัญหา ในขั้นตอนนี้เราจะให้ผู้ขอรับคำปรึกษาเล่าเหตุการณ์ไปเรื่อยๆ ในระหว่างนี้ผู้ให้คำปรึกษาต้องพยักหน้า สบตา ตอบรับสั้นๆ เป็นระยะๆครับผม ขั้นตอนที่สามครับ การรวบรวมข้อมูล หลังจากที่เราทราบปัญหาแล้ว สิ่งต่อไปคือการถามเชิงลึกครับ เพราะว่าปัญหาอาจมีมากกว่าหนึ่ง หรือปัญหาที่หนึ่งมีผลกระทบทำให้เกิดปัญหาที่สองได้ครับ ขั้นตอนที่สี่ครับ การแก้ไขปัญหา เมื่อเราทราบถึงปัญหาทั้งหมดแล้ว สิ่งที่ควรทำต่อไปคือการเสนอแนวทางการแก้ไข โดยไม่ใช่การบังคับ ซึ่งยึดหลักความเป็นจริง และจะไม่สร้างปัญหาเพิ่มในอนาคต ขั้นที่ห้า ติดตามผล กรณีมีความรุนแรงน้อย ให้ทิ้งระยะเวลาเพื่อให้ผู้ขอรับคำปรึกษาได้แก้ไขปัญหาตามคำแนะนำ กรณีมีความรุนแรงมาก ให้ติดตามผลอย่างใกล้ชิด อาจจะพูดคุย สังเกตพฤติกรรม หรือสอบถามบุคคลรอบข้างครับ และ ห้า ขั้นตอนนี้เป็นเพียงองค์ประกอบเบื้องต้นที่ผมนำมาแนะนำเท่านั้น โดยในส่วนของรายละเอียดเชิงลึก อาจจะต้องดูนิสัยของตัวบุคคล ความรุนแรงของปัญหา และสถานการณ์ที่พบประกอบเข้าด้วยกัน เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะครับ สำหรับ ห้า ขั้นตอนในการให้คำปรึกษา หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ และอย่าลืมสิ่งสำคัญในการให้คำปรึกษา คือการตั้งใจฟังผู้ขอรับคำปรึกษานะครับ และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป ขอบคุณครับ